ครับสวัสดีนะครับวันนี้นะครับพามาเบิ้งนะครับ มีดกรีดยางนะครับ ตีมือคอม้านะครับนี่ ของศรีวิชัยนะครับหนุ่มใต้ใจดีนะครับ จะเป็นมีดตีมือนะครับนี่ ออกแบบมาแปลกๆนะครับนี่ ขายดีมากนะครับนี่ ขายดีถล่มทลายนะครับนี่ ตัวนี้นะครับเป็นเจ็ดสิบห้าองศานะครับผม สำหรับกรีดยางใหญ่นะครับนี่ ยางใหญ่นะครับมีอายุนะครับ ตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปนะครับ หรือว่า คนที่มักล่องยางนะครับล่องยาง บานๆออกนะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้จะบานนะครับ บาน บานตื้นนะครับล่องยางนะครับจะตื้น อันนี้ร่องยางนะครับจะลึกนะครับนี่ หกสิบห้าองศานะครับนี่ มีดตีมือนะครับมีดตีมือนะครับนี่ รับคมมาแล้วนะครับ รับคมมาแล้วนะครับนี่ แต่งเดือยนะครับ แต่งเดือยแต่งคมมาอย่างดีนะครับนี่ ของหนุ่มศรีวิชัยครับด้ามจับนะครับกาวาไนนะครับ อันนี้ยางเล็กนะครับยางเล็กนี่ถ้ากรีดยางน้อยนะครับ กรีดได้แบบ ฝนหนึ่งครั้งนะครับกรีดได้ยี่สิบห้าไร่นี่สบายๆนะครับ อ่า มันก็จะมีนี่นะครับหินนะครับหินมานำเสนออีกนะครับนี่ ว่าหินแบบไหนมันดีนะครับ สำหรับผมนะครับ ดีทุกอันนะครับนะครับเพราะว่าผมขายมีดนะครับ ขายหินนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหินหยาบนะครับ หินหยาบนะครับหนึ่งซีซีนะครับนี่ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เอามาถูก่อนนะครับ ความหยาบนะครับ
เตะน้ำค้างนะ
อ่าทำเดือยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเป็นหิน ละเอียดนะครับ เบอร์หกร้อยนะครับ เบอร์หกร้อยครับ ตาจักรยานครับ ตาฤาษีขี่จักรยานนะครับบ่มีฤาษีครับเหลือแต่จักรยานนะครับ ใช้หินหยาบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาใช้หินละเอียดนะครับ หินละเอียดนี่ หินหยาบนี่จะมีอยู่สองตัวนะครับ จะมีจักรยานสี สีส้มนะครับ กับจักรยานสีเขียวนะครับนี่ ราคาเดียวกันนะครับ แปดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หินละเอียดนะครับ หินละเอียดนะครับ มีอยู่สองอันเหมือนกันครับนี่สีส้มกับสีเหลืองครับนี่ สีส้มนะครับ จะเป็นเบอร์พันนะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับ จะเป็นเบอร์หกร้อยนะครับ เบอร์หกร้อยเบอร์หกร้อยนะครับนี่ความต่างกันนะครับของ อันนี้จะเป็น ครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์หกร้อยคือกันนะครับ ผม เป็นเบอร์หกร้อยขนาดใหญ่นะครับนี่ อันนี้จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้จะใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ราคาต่างกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไม่อยากพกแล้วหินสองอันเนี่ยนะครับหินหยาบกับหินละเอียดนะครับนี่ พกตัวนี้ครับ สะดวกสบายครับนี่ ฤาษีขี่จักรยานครับนี่เหลือแต่จักรยานครับฤาษีหายนะครับนี่ จะมีหินหยาบนะครับหินหยาบนะครับสีดำๆนี่นะครับ ส่วนหินละเอียดนะครับจะเป็นสีออกฟ้าๆนะครับ สีฟ้าทะเลนะครับนี่อ่า ฝนนะครับ พกไปก็ฝนไปนะครับฝนตัวนี้เสร็จนะครับกับฝนตัวนี้นะครับต่อนะครับ วิธีเก็บหินนะครับ ให้ใส่ได้โดนที่สุดนะครับคือบ่แช่น้ำนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น หินตมนะครับสำหรับ ลับคมนะครับ ชุบคมนะครับ ฝนหินหยาบหินละเอียดเสร็จปุ๊บอ่ามาชุบหินตมต่อนะครับ เพื่อ ชุบคมนะครับให้มีดเงางามนะครับ ทนนะครับ ความคมนี่มันทนนะครับ ก็ฝนนะครับเหมือนกันนะครับ วิธีการฝนนะครับก็จะฝนตามแนวมีดนะครับ โอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับมีดคอม้านะครับ ของหนุ่มศรีวิชัยครับนี่ลับคมมาแล้วครับ ไปฝนอีกนิดหน่อยครับ ใส่ได้เลยนะครับ ก็ซื้อไปกรีดยางครับซื้อไปฝานบักม่วงฝานบักแตงก็ยังดีนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ